โอ้ วันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย ทักทายคุณยายคำครับ ตื่นแล้วบ่นี่
ตื่นแล้ว
บ่ โอ้ย วันพอได้ตื่นเนาะ วันนี้คุณยายน้อย แต่ว่าใหญ่ เฮ็ดหยัง คนหยังรวบๆ อยู่
คั่วบักพริกดิบตำแจ่ว
โธ่ คั่วบักพริกดิบตำแจ่ว เอ้า คือมีน้ำ คือบ่คั่ว
เอ้า ต้มให้มันนั่นแล้วก็คั่ว
เว้ย แล้วมีสูตรแล้ว
มามีตัวเนาะ
ปาดโธ่
จังบ่อันนั้น
อย่าเบิ่งหม้อเด้อ ให้เบิ่งแต่บักพริกกับอันนี้เด้อ หม้อดีก็หลายอยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นของเลือก เพิ่นของเลือกเอามานี่ อ่อมหมู มันก็เป็นตาแซ่บแท้ ฮะ ได้แล้วบ่เห็ดระโงก ใส่ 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 เบิ่งแกงเห็ดระโงกครับ
แกงเห็ดระโงก
มันเป็นตาแซ่บแท้
ตัวนี้ยังไม่ได้แกง
เห็ดระโงกเมื่อคืนนี่บ่
แม่น
ตัวนั้นเป็นแนวใดนั่น
ตัวนี้ยังไม่ได้แกง เอาใส่ถุง เอาช่องฟรีซไปแกง
เอา มันคือบ่เป็น วันหลัง มันบ่เป็นสีเหลืองคือเก่า
โอ้ย ต้มแล้วมันก็บ่เป็นเลยเนาะ
อ๋อ อันนี้เขาต้มออกแล้ว มันก็เลยบ่เป็นครับ อ๋อ
ก็จะแกงก็กินได้แซ่บ
บ่
เออ
เอ้ย
ยัง
ปาดโถ อันนี้คือต้มไปแล้ว อันนี้ใส่ถุงแล้วจังแกง
แม่น อันนี้อบปลาทู
อบปลาทูครับ อันมันคือนอน มันคือบ่เฮียงข้างกัน มันคือหันหลังให้กัน
เอ้า มันก็จะหันหลังเนาะ
ปกติปลาทูมันสิหันหน้าใส่กันเด้
บ่แล้วหันหลังใส่กัน
บ่ มันหันหลังใส่กันบ่ ปาด อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิใส่ถุงแล้วก็สิอัดช่องฟรีซ บัดทีนี้แล้วเฮาอยากแกงให้เฮามาแกง แต่ว่าอันนี้คือแกงเสร็จแล้วนะครับ แกงเห็ดระโงก ระโงกเหลืองจากพี่ออส ขอบคุณมากนะครับ
เจ้า
แกงใส่น้ำออเจาะ เป็นออบ่หรือเป็นแกง
แกงนั่นแหละ เป็นออ ใส่น้ำเยอะ
มาเด้อ มาเด้อ ไก่แล้วเด้อนี่เด้อ เนี่ยครับ นะฮะ เดี๋ยวเป็นแจ่วตำใส่กับเห็ดระโงกแซ่บ
ๆ อันแจ่วใส่กับปลาทู
นี่แหละเขาบอกว่าวิธีการเก็บไว้ถ้ากินยามบ่มีเห็ดเกิดครับ
ใส่ช่องฟรีซ
บ่ เอาช่องฟรีซไว้ บัดยามสิแกงก็ว่าแกงเห็ดอยู่ในตู้เย็นบ่
บ่แล้ว แกงเห็ดอยู่ในช่องฟรีซ
บ่ บ่แม่นแกงเห็ดอยู่ในตู้เย็น แกงเห็ดอยู่ในช่องฟรีซ คือพ้อบัดยามเพิ่นอันอัดไปให้กันอยู่ทางกรุงเทพฯเนาะ อัดไปสู่กันกินทางกรุงเทพฯ ถุงละแกง ถุงละแกงเนาะ เออ อัดไปฝากลูกฝากหลานเพิ่นได้แต่กี้ นี่แหละเพิ่นสิอัดจะสิ อ้าวเนี่ยคุณยายเบียบมาแล้ว มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตาอีหลี ยายน้อยกำลังอัดเห็ดใส่ตู้เย็น ได้หยังมาสู่กิน